สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอัญมณีพยากรณ์นะครับเป็นประจำทุกวันพฤหัสนะครับแบบนี้นะครับตั้งแต่เวลา 17:30 น.นะครับโดยประมาณถึงเวลา 18:55 น.นะครับก็ติดตามรายการนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะครับพุธและก็พฤหัสแบบนี้นะครับก็2ช่วงเวลานะครับในวันดีๆแบบนี้นะครับในโอกาสดีๆด้วยแล้วก็วันนี้ผมสลันสุขทวงศ์พร้อมด้วยอาจารย์รัตนมณีอียิปต์มนตราครับอาจารย์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอาร์ตเป็นยังไงเล่าถึงความห่วงใยหน่อยผู้ประสบภัย
ั บ ครับผม ฮะ เล่าถึงความห่วงใยต้องบอกว่าเล่าถึงชีวิตตัวเองหน่อยนะครับก็รันทดนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับด้วยความจริงใจและด้วยความที่
รันทด ค่ะ
มีต้องบอกว่ามีความศรัทธาต่อตัวท่านผู้ชมนะครับจึงทำให้วันนี้ต้องบอกว่าอุปสรรคต่างๆนะครับต้องบอกว่ามันหายไปได้ทันทีนะครับเพราะวันนี้นะรถ
ใช่ค่ะ ใช่
GMC ก็ไม่เข้าไปรับนะครับเรือก็ไม่มี
รอเรือ
<laughs> ก็
ก็ได้แต่รอเรือต้องเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ครับผมก็เลยต้องตัดสินใจนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยต้องเดินทางออกจากบ้านด้วยนะครับเขาเรียกว่า ขาทั้งสองข้างของเราเองนะครับเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ
ใช่ <laughs> ถูกต้องค่ะ
ก็ใช้เวลาเดินทางตั้งแต่หน้าในหมู่บ้านนะครับที่บ้านอยู่นะครับออกมา
อืม ใช่จังหวัดหนึ่ง มาอีกจังหวัดหนึ่ง
ไม่ใช่เลยอาจารย์แค่เดินในหมู่บ้านเนี่ย
<laughs>
นะครับออกมาจากบ้านตอน 10:30 น.นะครับ
มาถึงห้องส่ง
มาถึงห้องส่งตอน 4 โมงเย็นเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับด้วยการจราจรด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับในช่วงนี้นะครับต้องติดตามข่าวสารให้อย่างดีที่สุดนะครับ
เออ <laughs> ใช่
ไม่ว่าทิศทางไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้เอาคำต่างๆนะครับคือเขาจะทะเลาะกันยังไงช่างหัวเขา
ใช่ค่ะ มาบวกแล้วหารเท่าไหร่ฮะมาบวกแล้วก็หารร้อยด้วยหรือเปล่า
เอาในความรู้สึกเรานะครับแล้วก็สิ่งที่จะเตือนภัยได้ดีที่สุดนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้อาจารย์อย่างผมเนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนนี้กลับไปก็ประมาณ
เออ ค่ะ อืม
4 ทุ่ม
ใช่จากเสร็จอืม
ก็ จากเสร็จนะตอน
อืม
6 โมงกว่า
นึก ว่าถึง6 โมงเช้ารับรองเลย
<laughs> นะครับไปถึงบ้าน 4 ทุ่มกว่าร่วม 5 ทุ่มสังเกตง่ายๆอาจารย์
เออ ใช่ ใช่ว่า
สัตว์ที่มันอยู่ตามดิน
อ่ามาอีกละ
ไม่ว่าจะเป็นมด
เออ
ไม่ว่าจะเป็น
อะไรที่ทำรังไว้เออหนูเหนอ
แมลงสาบ นะอะไรนะอาจารย์นะพวกนี้มันจะไต่ขึ้นมาพอไต่ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
เราสังเกตได้เลยว่าสัตว์เหล่านี้นะมันจะขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ด้วยความปรารถนาดีแล้วห่วงใยนะครับท่านผู้ชมเราสังเกตเนี่ยนะครับปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยเนี่ยสิ่งที่ธรรมชาติที่สุด
น้ำมันจะขึ้นละ อ๋อ อืม
นะครับอย่าไปฟังเขานะเดี๋ยวจะเปิดประตูน้ำตรงนั้นเดี๋ยวจะทะลักตรงนี้ทะเลาะกันแบบนู้นแบบนี้นะครับแต่ท่านผู้ชมครับต้องบอกนะครับผู้ใหญ่สองฝ่ายทะเลาะกันนะบนความเดือดร้อนของประชาชนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ นะครับรายการอัญมณีพยากรณ์และทางสถานีโทรทัศน์ MB Channel
อืม
นะครับห่วงใยท่านนะครับด้วยความจริงใจและด้วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันเป็นมิตร่แท้ที่ดีต่อกันตลอดเวลานะครับอ้าววันนี้นะครับก็ถือว่านะวันนี้อย่าไม่เดี๋ยวปิดขาหน่อยอาจารย์นะ
ใช
<laughs> นะเหมือนใส่ชุดแสกเลย
ใช่นะคะ
<laughs> นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่า เขาเรียกว่า
โชคลาภก็ไม่มีนะนี่ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วจะมีมาไหมเมื่อไหร่ถูกไหมคะวันนี้อาจารย์ก็ใช
ใช่อาจารย์เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ตกลงมาด้วยนะการงานก็บางท่านที่ทำงานโรงงานนะโรงงานบางแห่งก็ปิดนะครับแล้วก็บางทีก็มีการเลิกจ้างกันอะไรกัน
่ ใช่ ถูก อืม
นะครับแต่ว่าด้วยความห่วงใยของอาจารย์นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ท่านผู้ชมนะครับในเวลานี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนและวินาทีนี้ท่านจะได้พบกับสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดและเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ครับเชิญครับอาจารย์วันนี้อาจารย์นำอะไรเข้ามาครับ
ใช่ ยูนาไคนะคะก็ต้องบอกว่าคนไหนที่ถามถึงโชคลาภเงินทองนะคะ
ครับ
มีอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทยก็คืออาจารย์รัตนมณีแนะนำยูนาไค
แม่ผมก็นึกว่ามีอยู่เจ้าเดียวอาจารย์เล่นเหมือนแบบไม่มีสาขาเลยนะอ้าว
เจ้าเดียวในประเทศไทยที่แนะนำ ก็ไม่มีจริงๆนะคะยูนาไคที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เขาบอกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภนะเขาเรียกว่าประสบการณ์เนี่ยมากล้นเลยนะคะเกือบตลอดทั้งปีนี้นะคะยูนาไคเขาบอกว่าคนไหนก็ตามนะที่มียูนาไคติดตัวไว้
นะครับ นี่ ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนอาจารย์ยูนาไคต้องสังเกตอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องดูที่เนื้อหินก่อนว่ามีสีใดบ้างนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับในหน้าจอก็จะมีชมพูกับเขียว
นะคะ อืม อืม อืมชมพูเขียว ใช่นะคะ
นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่ายูนาไค
ถ้าคนอื่นบอกว่ามีสีอื่นนะโกหกแล้ว
นะครับ ถ้ามีแดง
นะคะ ก็ผิด
ดำ
ก็ผิด
อันนี้ผิดเลยนะครับถ้าเป็นยูนาไคจริงๆนะครับตามเขาเรียกว่าตามหลักวิชาการของ
ใช่ค่ะ มีสีเดียว ใช่ใช่
ด้านอียิปต์
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็แหล่งที่กำเนิดเกิดมาของยูนาไคต้องมีเพียงแค่2สีเท่านั้นนะครับ
อืม ในเนื้อเดียวกัน
ในเนื้อเดียวกันนะครับจะเหมือนกับลายจะเป็นแบบคล้ายๆลายหินอ่อนนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือเฉพาะตนเฉพาะตัวเลย
อยู่นะไค
นะครับนี่ยูนาไคนะครับอ่ะต่อเลยครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้นะช่วยในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงนะคะฟังกันให้ดีๆแล้วก็
ครับ
คนไหนที่มีปัญหาด้านการเงินการทองนะเขาเรียกอะไรเสี่ยงโชคไม่เคยมีนะโชคลาภไม่เคยมาเล่นหุ้นเล่นหวยก็ไม่ค่อยถูก
ครับ ไม่ขึ้นไม่เจริญ
ก็ต้องใช้ตัวยูนาไคหรือบางทีเขาเรียกเก็งกำไรอะไรกันไว้
ครับ
เรามักจะพลาดก็ต้องใช้ยูนาไค
ตัวนี้เลย
ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะอย่ามาถามซ้ำแล้วนะว่าคืออะไรนะคะ
ครับ นะครับ
ในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องใช้ยูนาไคค่ะ
ถ้าพูดจริงๆนะครับนี่ต้องบอกครับท่านผู้ชมถ้าท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
ท่านมีเลขเด็ดนะครับเลขในใจ
อืม
นะครับลอตเตอรี่ในมือนะครับแล้วก็กระเป๋าเงินกระเป๋าทองก็ได้
อืม
นะครับท่านผู้ชมครับเราเคยจัดรายการครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่เมืองไทย
ค่ะ
นะครับเราจัดที่เมืองไทยแต่ส่งไปที่อเมริกา
อืม
นะครับท่านผู้ชมครับ คนที่อเมริกานะครับชื่นชอบกับยูนาไคมาก
ใช่ค่ะ
และรู้เลยนะครับเป็นพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาว
อืม
นะโดยเฉพาะพี่ปราณี
ค่ะ
นั่นคือตัวยง
และอีกหลายๆท่านด้วยนะคะ
และก็อีกท่านผู้ชมอีกหลายๆท่านนะครับที่ชอบการเสี่ยงหวยรวยเบอร์
อืม ใช่ค่ะ
ในการที่ออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเขาเอาลอตโต้นะครับมาแปะที่ยูนาไคเลยนะครับเขามาแปะเล่นๆเนี่ยเห็นอย่างหน้าจออย่างท่านผู้ชมเนี่ยเอามาแปะที่หน้าจอปั๊บ
อืม อืม
นะครับเขาขูดตอนนั้นเลย
ค่ะใช่
นะครับพอเขาขูดเสร็จปุ๊บเขาโทรมาหาอาจารย์เลยอาจารย์ขา
อืม
นะครับระหว่างเราจัดสดกันนะครับอาจารย์ ดีใจมากเลย
อืม
ไปหยอดมา5เหรียญ
อืม
ได้ไป50เหรียญ
ค่ะ
นะแล้วก็ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าอาจารย์อยากจะได้
อืม
ยูนาไคไว้ในมือ
ใช่ ใช่นะคะ
นะเขาก็ขอนะครับสั่งซื้อเลย
อืม
นะครับระหว่างที่เขาสั่งซื้อนะครับอาจารย์ก็ใจดีฐานะที่เป็นคนไทยในอเมริกา
ค่ะใช
นะครับอาจารย์ก็บอกอ่ะไหนลองบอกเลขวิญญาณมาสิเขาบอกไม่เอาเลขวิญญาณอยากรู้เลยว่าวันนี้ไปเสี่ยงโชคได้หรือไม่ได้
่ อืม จะได้ไหม วันนี้จะไปแล้วอืม
นะ อาจารย์ก็ล้วงนะครับด้วยการอัญมณีต่างๆวาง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 4ก้อน
ใช่ อืม
เสร็จปุ๊บอาจารย์พูดคำเดียวนะครับบอกว่าทางที่ทางเดิมๆนี่ผมจำได้
อืม
อย่าไป เอาไปที่มันทุรกันดารหน่อย
อืม อืม
เอาที่มันอ้อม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 ไอ้ที่เดิมที่เคยเล่นเคยไปอย่าเอาไม่เอาเอาที่ใหม่แหล่งใหม่ที่มันมีน้ำมีตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเราโกหกเรามีตัวตนเรายืนยันได้นะพี่ปานีอยู่ที่
อืม ลาสเวกัส
ลาสเวกัสนะครับ
ค่ะ
ก็มาเลยนะครับ ไปเล่น
อืม
แถมได้เขาเรียกได้อะไรนะ
ได้ฟรีได้ฟรี
ได้บัตร VIP
ใช่ได้บัตร VIP เล่นฟรีเรื่อยๆอืม
ในการเล่นฟรีนะครับเขาบอกว่าถึงไม่ได้ตังค์นะไม่ได้เงินเขาก็บอกว่าสนุกมือมากท่านผู้ชมครับเล่นตั้งแต่6
ใช่
โมงเย็นยัน6 โมงเช้าอ่ะ
อืม
เขาบอกสนุกมากกลับมา
ใช่
happy มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่วันนี้อาจารย์รัตนมณีนำให้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอัญมณีแท้ๆ
อืม ใช่ค่ะถูกต้องอืม
นะครับของแหล่งกำเนิดท่านใดที่ไม่มีโชคไม่มีลาภนะครับไม่มีเขาเรียกว่าเงินทองขัดสน
อืม ใช่ถูกต้อง
นะครับมียูนาไคไว้ท่านผู้ชม
ลองดูสิคะแล้วจะทราบว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเออ
นะครับถ้าจะเอาใกล้ๆตัวนะครับก็ผมเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
นะอาจารย์ก็เคยมอบให้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับผมก็ไว้ในรถในลานะครับท่านผู้ชมครับก็ได้รถมานะด้วยแบบบอกตรงว่าไม่น่าเชื่อนะครับได้แบบ
ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะ
อยู่ๆก็ได้อะ ไปพูดขอตังค์ยืมตังค์ใครก็ได้
อืม อืม
แล้วเขาก็ไม่คิดดอกคิดลวงอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้โอกาสดีๆนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะได้นะครับใน เขาเรียกว่าโชคลาภ
ใช่นะ
หรือว่าถ้าผมเรียกจริงๆผมจะไม่เรียกยูนาไคผมจะเรียกพ่อมหาเงินทองนะครับโชคลาภนะครับนี่วันนี้อาจารย์นำเข้ามา1
อืม ค่ะ
2 3 4 5 6 เส้น
อือหือค่ะ
นะ 6 เส้นนะครับตรงนี้ท่านเห็นแล้วนะครับ6 เส้นนะครับใครโทรเข้ามาก่อนนะครับโอกาสดีๆนี่เดี๋ยวผมเลือกให้แล้วผมเลือกได้นี่ถ้าเลือกทีไรนะนี่อย่างเมื่อวานนี้ก็เลือก
อือหือ
ไปเส้นหนึ่ง
อะความารีนค่ะ
อะความารีนนะครับเส้นใหญ่ก็ได้จากท่านผู้ชมไปแล้วนี่วันนี้อันนี้เลยนี่เม็ดขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เล็กนะใหญ่ทุกเม็ดนะครับใหญ่ทุกเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกลูกนะ วันนี้
ถ้าเกิดคนสนใจจะทำไงคะคุณอาร์ต
นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับอัญมณีซึ่งเขามีธาตุกายสิทธิ์อยู่ในตัวมีพลังอำนาจอยู่ในตัวนะครับท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะได้นะครับยูนาไคนะครับท่านสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะครับตอนนี้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ0
ค่ะ อืม